ลมยามค่ำพัดผ่านทุ่งกว้าง เสียงจักจั่นร้องระงมไปทั่วชายป่า แสงเดือนเพ็ญสาดส่องลงบนผืนน้ำกว้างใหญ่ที่ชาวบ้านเรียกว่า หนองคำชะโนด สถานที่แห่งนี้ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ยามราตรี เพราะเชื่อกันว่า ใต้ผืนน้ำอันนิ่งสงบนั้น คือประตูสู่เมืองพญานาคที่เชื่อมโลกมนุษย์กับโลกบาดาลเอาไว้ นานมาแล้วยังมีหมู่บ้านเล็กๆ อยู่ริมหนองน้ำแห่งนั้น ผู้คนใช้ชีวิตกับแบบเรียบง่าย ทำนา ทำสวน และบูชานับถือพญานาคด้วยความเคารพ ทุกปีจะมีพิธีบวงสรวง ถวายแด่พญาศรีสุทโธ และนาคีศรีปทุมมา ขอให้ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาล น้ำไม่ท่วม น้ำไม่แล้ง แต่เมื่อเวลาผ่านไปศรัทธาของผู้คนเริ่มเลือนหาย มีคนรุ่นใหม่หัวเราะเยาะต่อคำสอนของผู้เฒ่า บ้างว่า ไม่มีพญานาคหรอก มีแต่ปลาไหลกับงูน้ำเท่านั้น คืนหนึ่ง กลุ่มวัยรุ่นสามคนในหมู่บ้าน คิดจะลองของ พวกเขาพายเรือเล็กออกไปกลางหนองน้ำ ท่ามกลางแสงจันทร์ที่สะท้อนบนผิวน้ำเงียบสงัด พวกเขาหัวเราะและพูดคุยกันอย่างไม่เกรงกลัวสิ่งใด แต่แล้วเสียงหนึ่งดังขึ้นเบาๆจากใต้น้ำ เหมือนเสียงใครสักคนขานชื่อของหนึ่งในพวกเขา เสียงนั้นชัดเจนและลากยาวอย่างน่าขนลุก บุญมี บุญมี เรือเล็กสั่นแรง น้ำเริ่มหมุนวนเป็นเกลียว เงาดำใหญ่โตเคลื่อนที่ผ่านใต้ผิวน้ำ ก่อนเสียงเคลื่อนแตกกระเซ็นดังก้องไปทั่วหนองน้ำ รุ่งเช้า เรือลำนั้นถูกพบลอยคว่ำอยู่ใกล้ฝั่ง แต่กลับไม่มีร่างของกลุ่มวัยรุ่นทั้งสามอยู่เลย มีเพียงผ้าขาวม้าที่ใช้คาดเอวถูกทิ้งไว้บนพื้นดิน และรอยเลื้อยขนาดใหญ่ ลากยาวจากริมหนองไปจนถึงป่าด้านหลัง ชาวบ้านต่างพากันสั่นกลัว ผู้เฒ่าผู้แก่ต่างพนมมือแล้วเอ่ยเสียงสั่น พญาศรีสุทโธท่านไม่พอใจ คนลบหลู่ศรัทธาท่านแล้ว คืนนั้นหนองน้ำคำชะโนดเงียบงันอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน แต่บางคนบอกว่า หากยืนฟังให้ดีในยามเที่ยงคืน จะได้ยินเสียงพญานาคพ่นลมหายใจอยู่ใต้พื้นน้ำนั้น เหมือนเตือนผู้คนให้จำไว้ ว่าที่แห่งนี้ไม่ใช่เป็นเพียงหนองน้ำธรรมดา แต่คืออาณาเขตของพญานาคผู้เฝ้าคำชะโนดมาตั้งแต่ก่อนกาล หลังจากเหตุคืนนั้น หมู่บ้านริมหนองคำชะโนดไม่เหมือนเดิมแล้ว ฟ้าฝนที่เคยชุ่มฉ่ำกลับแห้งแล้งนานหลายเดือน ข้าวในนาร่วงหล่นก่อนจะออกรวง วัวควายล้มตายโดยไม่ทราบสาเหตุ และในยามค่ำคืน ผู้คนเริ่มได้ยินเสียงประหลาดดังแว่วจากหนองน้ำ บางคืนเสียงนั้นคล้ายเสียงคนพึมพำ บางคืนเหมือนเสียงใครร้องไห้อยู่ใต้ผิวน้ำ แต่ไม่ว่าใครจะพยายามเข้ามาใกล้ ก็ไม่เคยเห็นตัวผู้ร้องเลยสักครั้ง ยายคำผู้เฒ่าที่อยู่มาหลายชั่วอายุคน เริ่มเข้าใจว่าเหตุร้ายทั้งหมดมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เธอว่ามันคือการลงโทษจากพญาศรีสุทโธ เพราะลูกหลานรุ่นใหม่ลบหลู่ความศรัทธา ลืมคำสัญญาแห่งบรรพชน คืนหนึ่ง ยายคำจุดธูปหน้าศาลไม้เล็กๆ ที่ตั้งอยู่ริมหนองน้ำ แสงไฟจากตะเกียงน้ำมันสั่นไหว เธอก้มกราบสามครั้ง แล้วเอ่ยเสียงแผ่วเบา พญาศรีสุทโธเจ้าข้า หากลูกหลานเผลอล่วงเกิน โปรดเมตตาอย่าลงโทษเขาหนักเลยเถิด เสียงสายลมเงียบหายไปชั่วครู่ ก่อนได้ยินเสียงเหมือนลมหายใจของสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ น้ำในหนองเริ่มกระเพื่อมเบาๆ ทั้งที่ไม่มีลมพัด แล้วเงาสีเขียวมรกตก็ปรากฏขึ้นในเงาจันทร์ ยายคำเงยหน้าขึ้น เห็นเพียงปลายหงอนนาคโผล่ขึ้นเหนือผิวน้ำ เกล็ดของมันสะท้อนแสงจันทร์เป็นประกายวิบวับ เธอหลับตาลง น้ำตาไหลซึมด้วยความศรัทธาและหวาดกลัวในเวลาเดียวกัน รุ่งเช้า ชาวบ้านพบว่าท้องฟ้ามืดครึ้ม แต่กลับมีฝนตกหนักเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือน นาข้าวที่เคยแห้งแล้งกลับชุ่มน้ำ ผู้คนต่างพูดกันว่าพญาศรีสุทโธท่านได้ยินคำขอของยายคำแล้ว แต่ในความดีนั้นก็ยังมีลางร้าย รอยเลื้อยขนาดใหญ่โผล่ขึ้นอีกครั้งริมหนองน้ำ ลากยาวเข้าไปถึงทางเดินกลางหมู่บ้าน พร้อมเศษผ้าแดงผืนหนึ่งที่ขาดเหมือนถูกกัดฉีก ไม่มีใครรู้ว่าเป็นของใคร แต่ทุกคนเชื่อว่าพญานาคยังคงโกรธและคำสาปยังไม่ถูกปลด คืนนั้นเองหลายคนในหมู่บ้านฝันตรงกัน ฝันเห็นชายหนุ่มผู้หนึ่งแต่งกายคล้ายกับนักรบ ยืนอยู่กลางหนองน้ำ มือถือหอกปลายแหลม และมีงูใหญ่พันรอบตัว เขากล่าวว่า เจ้าทั้งหลายอย่าลืมสัญญาเก่าที่บรรพชนได้ให้ไว้ หนองคำชะโนดนี้มิใช่ของมนุษย์ แต่เป็นของนาค แล้วร่างนั้นก็จมหายไปในกระแสน้ำเชี่ยว เมื่อผู้คนตื่นขึ้นในตอนเช้า ต่างได้กลิ่นคาวน้ำจางๆลอยมาตามลมจากหนองน้ำ เหมือนเตือนให้ระลึกว่า คำสาปของพญานาคนั้นยังคงอยู่และยังไม่อาจถูกลบล้างได้ หลายวันผ่านไป หลังจากฝนได้ตกทั่วหมู่บ้าน หนองคำชะโนดกลับมามีน้ำเต็มตลิ่งอีกครั้ง ท้องฟ้าเริ่มเปิด แต่หมอกบางๆ กลับลอยคลุมหนองน้ำทุกค่ำคืน เหมือนมีม่านบางอย่างกั้นระหว่างโลกมนุษย์กับอีกโลกหนึ่งเอาไว้ ยายคำผู้เฒ่าที่ทุกคนเคารพ เริ่มรู้สึกถึงสิ่งผิดปกติ เธอมักฝันเห็นงูใหญ่ ตัวสีเขียวมรกตเลื้อยล้อมบ้าน บางคืนได้ยินเสียงเรียกชื่อเธอจากในน้ำ เสียงนั้นอ่อนโยนแต่ทรงอำนาจ เหมือนเสียงของผู้ที่อยู่เหนือมนุษย์ทั้งปวง คืนหนึ่ง ขณะที่สายหมอกหนาทึบปกคลุมไปทั่วหมู่บ้าน ยายคำจุดเทียนเล่มเล็ก เดินช้าๆ ไปยังริมหนองน้ำ ลมพัดแรงจนเปลวไฟสั่น แต่เธอก็ไม่หยุด เธอหยุดตรงศาลไม้เก่าแก่ที่ชำรุด ศาลที่บรรพชนตั้งไว้เพื่อสักการะพญาศรีสุโธแต่ครั้งโบราณ เสียงฟ้าร้องจากไกลๆดังขึ้น และผิวน้ำตรงหน้ายายคำเริ่มเดือดพล่าน มีฟองน้ำผุดขึ้นกลางหนองอย่างไม่มีลมพัด แสงสีเขียวอ่อนๆ ค่อยๆลอยขึ้นจากใต้ผิวน้ำ สว่างวาบเหมือนมรกตที่มีชีวิต ยายคำคุกเข่าลงทันที เสียงของพญานาคดังขึ้นในใจของเธอ ไม่ใช่จากหูแต่จากข้างในจิต ยายผู้ศรัทธาเอ๋ย ข้าพญาศรีสุโธแห่งเมืองบาดาล ได้เห็นพวกหลานแห่งมนุษย์ที่ลืมคำสัตย์ของบรรพชน ข้าจะเปิดประตูบาดาลอีกครั้งให้โลกได้ระลึกถึงศรัทธาเก่าแก่ แต่หากมนุษย์ยังลบหลู่ หนองคำชะโนดแห่งนี้จะกลืนกินทุกชีวิตคืนสู่ใต้น้ำ เสียงนั้นสงบนิ่งแต่หนักแน่นดุจฝาฟาดในใจ ยายคำกราบลงกับพื้นน้ำที่เริ่มนิ่งสงบอีกครั้ง น้ำตาเธอไหลอย่างไม่รู้ตัว ทั้งจากความกลัวและความเคารพ รุ่งเช้า หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านตื่นขึ้นมาพบสิ่งแปลกประหลาด ต้นชะโนดที่ขึ้นอยู่รอบหนองกลับสูงฉลูดขึ้นในชั่วข้ามคืน ใบของมันมีสีเขียวสดจนเกินจริง และมีหยดน้ำเกาะอยู่ตลอดเวลา แม้แดดแรงเพียงใด หยดน้ำก็ไม่แห้ง หมอธรรมคูณที่มาจากหมู่บ้านใกล้เคียงได้เดินทางมาดู เขาก้มมองพื้นน้ำแล้วเอ่ยเสียงสั่น พญานาคท่านเปิดประตูแล้ว หนองคำชะโนดนี้ไม่ใช่เพียงหนองน้ำธรรมดาอีกต่อไป มันคือเขตแดนของเมืองบาดาล ผู้ใดจะเหยียบต้องมีศรัทธาในใจ มิฉะนั้นจะหาทางกลับไม่ได้ ตั้งแต่นั้นมา ชาวบ้านเริ่มกลับมาบวงสรวงทุกปี มีการตั้งศาลใหม่ เรียกกันว่าศาลพญานาคคำชะโนด และในคืนเดือนเพ็ญบางคนอ้างว่าเคยเห็นเงาใหญ่เหลืออยู่ใต้ผิวน้ำ มีแสงสีเขียววาบวับ คล้ายเกล็ดมรกต พร้อมเสียงคำรามต่ำๆดังขึ้นจากใต้บาดาลว่า อย่าลืมคำสัญญา เสียงลมยามค่ำพัดผ่านหนองน้ำอีกครั้ง ต้นชะโนดเอนตัวเบาๆ เสียงใบไม้เสียดสีกันคล้ายเสียงสวดมนต์ ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นเสียงพญานาคสวดอวยพรให้คนที่มีจิตศรัทธา แต่ในขณะเดียวกันก็เตือนให้ทุกคนระวัง อย่าปล่อยให้ความโลภและความลบหลู่ทำลายความศักดิ์สิทธิ์แห่งหนองน้ำนี้อีก เวลาผ่านไปหลายร้อยปี หมู่บ้านรอบหนองคำชะโนดเปลี่ยนไปมาก ทางดินกลายเป็นถนน รถยนต์วิ่งผ่าน เสียงลำโพงแทนเสียงแคน เสียงลมในทุ่งกลายเป็นเสียงเครื่องยนต์ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนเลยแม้กาลหมุนผ่าน คือศรัทธาที่มีต่อพญาศรีสุทโธ ทุกปีเมื่อถึงวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน หก ผู้คนจากทั่วสารทิศจะหลั่งไหลมาที่หนองคำชะโนด บางคนมาจากกรุงเทพ บางคนจากต่างแดน ต่างถือพานบายศรี พวงมาลัย และหัวใจที่เปี่ยมด้วยความเชื่อ เพื่อบูชาพญานาคผู้ครองหนองน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ พอเดินเข้าไปถึงใต้ร่มต้นชะโนด จะได้ยินเสียงใบไม้เสียดสีกันเบาๆ เหมือนเสียงสวดมนต์ของผู้มองไม่เห็น กลิ่นธูปจางๆ ลอยคลุ้งเหนือผืนน้ำ และหลายคนเล่าว่า ถ้าใจสงบพอ จะได้ยินเสียงคล้ายลมหายใจอยู่ใต้ผืนดิน เหมือนมีสิ่งที่มีชีวิตกำลังขยับตัวอยู่ข้างล่าง ผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านยังคงเล่าต่อรุ่นลูกรุ่นหลานว่าพญาศรีสุโธไม่เคยจากไปไหน เขายังอยู่ใต้หนองน้ำนี่แหละ คอยดูแลคนที่ศรัทธาและลงโทษคนที่ลบหลู่ บางคืน ยามเดือนเพ็ญกระจ่าง แสงสีเขียวมรกตจะลอยขึ้นจากผืนน้ำแล้วหายวับไป เหมือนพญานาคโผล่ขึ้นมาทักทายโลกมนุษย์ก่อนกลับสู่บาดาล มีเรื่องเล่าจากผู้เฒ่าคนหนึ่งว่า คืนหนึ่ง เขาฝันเห็นพญานาคตัวใหญ่นอนขดอยู่ใต้รากต้นชะโนด เกล็ดของท่านสะท้อนแสงจันทร์จนแสบตา เสียงของท่านพูดขึ้นในใจ บอกลูกหลานของเจ้า อย่าลืมศรัทธาในสิ่งที่มองไม่เห็น เพราะศรัทธานั่นแหละที่เชื่อมโลกมนุษย์กับโลกแห่งนาคไว้ด้วยกัน เมื่อเขาตื่นขึ้นมา ก็พบว่าบริเวณที่ฝันนั้น ดินชื้นเป็นโคลน และมีรอยเลื้อยขนาดใหญ่ลาดผ่านจริง ๆ ปัจจุบันนี้หนองคำชะโนดกลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนนับไม่ถ้วนเดินทางมากราบไหว้ แม้โลกจะเปลี่ยนไปเพียงใด แต่ที่นี่กลับยังคงเงียบสงบ และมีพลังบางอย่างที่สัมผัสได้ เมื่อเดินเข้าไปในป่าชะโนด จะรู้สึกเหมือนมีสายตาเฝ้ามองอยู่รอบตัว ไม่ใช่สายตาของคน แต่เป็นสายตาแห่งผู้พิทักษ์จากเมืองบาดาล และเมื่อสายลมพัดเบาๆผ่านยอดชะโนด เสียงนั้นบางครั้งเหมือนเสียงพญานาคกระซิบแพลวในอากาศว่า ตราบใดที่มนุษย์ยังศรัทธา ข้าจะอยู่ดูแลพวกเจ้า ตำนานพญานาคศรีสุโธจึงไม่ใช่เพียงเรื่องเล่าจากผู้เฒ่าผู้แก่ แต่เป็นลมหายใจของศรัทธาที่ยังไม่เคยดับสูญและยังคงก้องกังวานอยู่ใต้ผืนน้ำแห่งคำชะโนด ดังเสียงพญานาคที่สวดภาวนาให้โลกมนุษย์ระลึกถึงความศักดิ์สิทธิ์ของธรรมชาติ และเชื่อในสิ่งที่สายตาอาจมองไม่เห็น แต่หัวใจยังรู้สึกได้เสมอ